สวัสดีครับผมโปเช่นเคยครับวิดีโอนี้ผมจะพามาชมชุดแต่งรถยนต์และวันนี้จะเป็นชุดแต่งของ Toyota Corolla Cross ครับในตัวชุดแต่งที่ใส่กับ Corolla Cross ในวิดีโอนี้จะสามารถใส่กับทุกเกรดรุ่นของ Toyota Corolla Cross ได้เลยครับและตัวชุดแต่งชื่อชุดว่า Corolla Cross Sport เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยดีกว่ากับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันและอุปกรณ์เสริมของตัว Toyota Corolla Cross Sport ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สเกิร์ตด้านหน้ากันเลยครับตัวสเกิร์ตโทนสีดำด้านเหมือนตัวกันชนแต่จะมีการตัดแถบสีเมทัลลิกที่ด้านข้างและชายล่างของตัวสเกิร์ตพร้อมเส้นสีฟ้าอย่างสวยงามสุดปลายขอบของเส้นสีฟ้าด้านข้างของสเกิร์ตหน้าจะเป็นแถบสีดำเงาครับ มาดูกันต่อที่สเกิร์ตข้างสีดำด้านตีเส้นสีฟ้าและแถบตรงกลางสีเงินเมทัลลิกครับทรงของสเกิร์ตข้างจะไม่เหมือนสเกิร์ตทั่วไปจะดูเด่นออกมาจากตัวถังดูสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ และชุดสเกิร์ตหลัง Corolla Cross Sport ชิ้นใหญ่สีดำและสีดำเงาที่บริเวณด้านข้างของตัวสเกิร์ตพร้อมตีเส้นสีฟ้าชายล่างบริเวณ diffuser ที่เป็นสีเมทัลลิกจะมีปลายท่อคู่ทั้งซ้ายและขวางานปลายท่อเก็บรายละเอียดภายในมาอย่างสวยงามมากภายในท่อมีตะแกรงดูสมจริงและดูแพงมากเลยครับ ต่อมาด้านบนหลังคาของตัวรถสปอยเลอร์แบบแนบสีดำเงาตรงกลางตัดสีดำสปอยเลอร์มีขนาดใหญ่กว่าของที่มากับตัวรถอย่างชัดเจนครับ และชิ้นครอบเสริมชิ้นสุดท้ายครอบกระจกมองข้างสีดำตัดเส้นสีฟ้าครอบทับของเดิมที่เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจชุดแต่ง Corolla Cross Sport ของทางค่าย S-SPORTY สามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ที่โชว์รูมรถใหม่ได้เลยครับตัวชุดแต่งจะออกแบบโดยโรงงานผู้ผลิต ชุดแต่ง SEED จะมีเว็บไซต์ www.seed-sport.com ครับและจัดจำหน่ายโดยโรงงานผู้ผลิตชุดแต่ง S-Sporty จะมีเว็บไซต์ www.ssporty.com ครับรับชมข้อมูลและสอบถามเบื้องต้นได้ที่ Admin Page Facebook S-Sporty ครับ ก็จบกันไปแล้วกับการพานำชมชุดแต่ง Toyota Corolla Cross Sport ของทางค่าย S-Sporty สำหรับวันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อน กดติดตามผมกันไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีชุดแต่งใหม่มาให้ชมกันอีกอย่างแน่นอน วันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ